บนฐานคือ
โอ้ยเห็นสร้างอยู่บ้านยังเราว่างันเนี่ยบางเดียวรถกลับบ้านนี่พอดีซื้อสร้างให้เจ้าอยู่
บ้านน้อยโนนเจริญครับ ค่ายบั้งไฟทีมงานบ้านน้อยโนนเจริญครับ
อาจารย์หมูเด้อไปหาปลาได้เด้อโยขาง
งานประเพณีบุญบั้งไฟ
ให้หาคำ
บ้านหนองแห้ว
ครับ น้องนัดไป
ตำบลดูกึงอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เจ้าของสร้าง เจ้าของสร้างสร้างสิขายบ่ให้ผมเลยสิซื้อให้ว่าเออ
รอลุ้นรอเชียร์กันไปครับ หลอดยางมาลดครับ บ้านน้อยโนนเจริญครับ วอลลัมนะครับแต่ก็ไปได้อยู่ครับแต่ว่าออกโตลมครับ ก็ถือว่าลม โอ้โหรุนแรงมากครับบาดเสียว โน้มโตไหลครับ ไหลครับ ไหล ไหล ไหลเบรกไหมลูกมันอันตรายเบรก เบรกไหมลูก เบรก เบรกโยกเบรกติดแล้วครับ โอเคครับเบรกได้ฟังได้ครับ ความอันตรายจังว่าหลายครับ โอ้ครับผ่านแล้วผ่านเลยครับองศาบ่ได้ไหลเกือบหอดพื้น <laughs> มาเบรกติดอยู่ต่ำๆนี่ครับผม รอฟังเวลาจริงแล้วกันครับ เชิญรับประทาน
พิจารณาในการเบิ่งหาบั้งไฟนำเบิ่งเด้อ
ลงมาแล้วนะครับได้ร้อยห้าสิบสามคะแนนครับ
กรณีบั้งไฟ
บ้านน้อยโน่นเจริญ
องศาบอดี
ผ่านแล้วผ่านเลยขอบคุณที่ติดตามรับชม
กรณีบั้งไฟ เหยียบราคานะครับเป็นว่าผมว่าเบิ่งน้ำ
ลุงหลอด FC สวัสดีครับ